อ่า เมื่อได้รับมอบหมายจาก นักเรียนจากลูกสาว
ให้เอาน้ำไปให้ผู้ชาย
ให้เอาน้ำไปให้กรรมการ เอาน้ำไปผู้ชายนะครู
เอาน้ำไปผู้ชายสามขวด
ตามนั้นจากสามขวด
ตาม เดินทางเอาน้ำไปผู้ชายนะคะ เพราะว่า ได้รับมอบหมายจากลูกสาวนางแก้มนะคะ นางแก้มไปไหน
ไม่รู้ค่ะ
ฉันเอาน้ำมาให้ผู้ชายแล้วนะทำตามหน้าที่ที่พวกแกสั่งฉันไว้ เอาไป เอาไปพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วยายกันแกงฉันฉันอุตส่าห์ถือน้ำมาให้ผู้ชายเหรอเด้
ตัวเล็กๆอ่ะ <laughs> เล็กๆอ่ะ
นางหน่วย เป็นอย่างเธอก็บ่หูจับไปเอาน้ำมาให้ผู้ชายของเธอ เป็นอย่างต่อไฟฉันถือมานี่ ถือมาสุมือมือละสามขวดสามขวด
เหนื่อยแล้วผ่าน
เออ เวลาเจ้าของเอาน้ำให้เขาเนี่ยก็ให้แต่ผู้เดียวคนอื่นก็ไม่ได้กินน้ำ มือละนะหูจับไปเอามาไว้ให้เขา มือละสามขวดนั่นกรรมการเขากินสามขวด กรรมการสามคน ให้แต่ผู้เดียว
เออ
เออ
อยู่